เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง ทาง ทางโทรทัศน์ ก็ออก เมื่อวานนี้ก็ออก รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว เหมือนว่าน้ำท่วมนี่มัน มีแน่ ใครจะไม่ ไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ ถึงบอกว่าให้ดู จากล่างขึ้นไปบน ไม่ใช่ลงไม่ใช่แก้ปัญหาบนมาลงมาล่าง เพราะแก้ปัญหาบนมาล่างข้างบนนี่ จะต้องเข็นน้ำให้ขึ้นสูง กว่าจะปล่อยลงมา มีประโยชน์อะไร ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่ที่ที่กล่าวเมื่อตะกี้ อันนี้ถ้า ถ้าใครมีความคิดอะไรก็ ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน โอ้นักเศรษฐกิจแต่บอกว่ามา ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลัง เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง ไม่ต้องเสียงบประมาณตั้งกี่กี่หมื่นล้าน ถ้าช่วยทีหลังนั่นน่ะหลายหมื่นล้าน